พวกลูกหลานพนมไพร FC พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ คือภูงามแห่งความดีที่เที่ยงแท้ มิผันแปรแผ่ปกผสกสยาม คือฟ้าคุ้มประคองใจไทยทุกนามทั่วเขตคามจงรักประจักษ์ใจ สืบวิถีพัฒนาสร้างอาชีพ ดุจประทีปส่องพิสิทธิ์ชีวิตใหม่ เพราะสร้างคนคือทางที่สร้างไทย ชาวประชาพนมไพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ
สุภฤกษ์เบิกดิถีสุธมาวาโรกาสมงคล ทั่วไทยทั่วสกลเฉลิมพระชนราชกุมารี ในวันพระราชสมภพเวียนบรรจมจวบการนี้ สวมชีพแซ่สองสดุดีเป็นวงจักรีรัตนราชสุดา ข้าจักนอนพรถวาย
ด้วยพรชัย ไทยทั้งที่
ข้าพระพุทธเจ้าชาวอีสานการนี้ภักดีมิ่งศรีนครา
ไม่ ดอกไม้ใหม่ข้าขอทูลเถิดไทยบังคมไหวสดุดี ฟังเวิงสารพัดพระเมตตามหาคุณอันเลื่องลือพุ่มแผ่นดินแผ่นพื้นของผู้เกิดวัฒนา ไปลายนาก็ทันจะลงลามหาทัศน์อันยิ่งใหญ่เหนืออีสานกลางใต้หมู่เฮาไว้บ่สิ้นเย็น บ่มีลอยเห็นดาว เส้นได้เห็นบ่เห็นวางพระปานิพานก่อตั้งให้ไทยยังอยู่เจริญ
สองพระบาทยาตราดำเนินบอกขาดเถินไปทั่วเดินน้อยป่าพื้นพงไพมวลแมกไม้ในพนาใส่น้ำทาราเหล่าสัตว์สาอาศัย ราชกิจทั่วทิศทางยั่งยืนส่งพลิกฟื้นยืนโครงการสมานไทยภูมิปัญญาท่านรักษาเอาไว้งานฝีมือของไทยได้ระบือ โลกา ครั้งพระองค์ทรงเยี่ยมเยียนหา ทิศทางนานาปวงลาได้ยนยินพระโสกแต่ซอยต่างคอยบังคมองค์เอกบรมชื่นชมบุญญา
บัดนี้สิเฟยละไฟละพรแอละเพ่นพระกรอ่อนเลิศหน่วยนาว่าแสดงถ้วยผาแต่งเพียงทองทองคำว่าเพ่งเพียงห้อยสำเนียงดนตรีต่อยตกมาที่ต้องเป็นทำนองลำโอนเสียงยนโยนก้อนอ่อนก้อนอ่อนโยกระบอนก้อนอ่อนถวยพระพรเพื่อแถวผู้แนวยังละเลิศลื่นละคืนละเขาละเพ่งเสียงเฮียงเย็นละโห สรรเสริญแต่สองขันดังละเวินดีเวินดีเวินเด้เด้แม่พระองค์เอ๋ยพระองค์เอ๋ยเอ๋ยทรงพระเจริญเด้อ โอ้เอ
องค์แม่ฟ้า ปิ่นวงจักรี ด้วยบุญญาพระบารมีส่องสีดังเทียนชัย รัศมีเรืองรองผ่องพันเอกกองเกียงไกล พระสงฆ์นิกรชาวไทยได้ร่มเย็นทรงสง่านนำมา
ของไทยองค์ เทพเทวา ฟ้าเมืองบนบันดลจตุรพ องค์พระเจ้าไทยอยู่ สวนสู่มหาป่าไม้ซอ สุขสวัสดิ์นิรันดรสถาพรทั่วนครสยาม สุขสวัสดิ์นิรันดรสถาพรทั่วนคร สยาม
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าลูกหลานพนมไพร FC พี่น้องเอ๋ยเป็นที่แสงสายองข้องหีดปู่ห้านมาแล้วบุญบังไฟพนมไพรสื่นทรงมาเป่า เอาบังไฟมาเอนำสลองแหนเฮ หีดคล้องข้าวแก่เข่าถวายเจ้าพอแผนเป็นตัวแทนบอกว่าบนบอกคำไข บังไฟผ้าลอยสูงผ่านพโยงย่างฝ่ามาเด้อตุ้มมือเจ้าไทยเฮาทรงสวยขอฝนห้วยลังนองพนมบานไพพนาแน่เด้อ
โอ้ พวกเสิงเฮา โอมนะโมกะพุทโธเป็นเขา ข้าขอเล่าเรื่องเก่ามีมา เจติยาองค์พระมหาธาตุ ปะ ชาราซอยเสื่อมยินดี ย้อนว่ามีศรัทธาตั้งโต ตั้งแต่พ่อและแม่พาทำ เมื่อถึงยามวันเพ็ญเด้อเจ้า เดือนเจ็ดเต้าเอาบุญบั้งไฟ บั้งไฟใหญ่ไฟแสนไฟล้าน ฝูงไทบ้านมาพรแห่ สองมือเพ่งหน่วยนาดวาดพา สมเข้าซาบุญป่าจำปี ป่าเพณีแต่เดิมดากร สัทธาทนไหลลังเลียนมา ถวยบูชาองค์พระมหาธาตุ ดังมุ่งมาสมปรารถนา ตุริยาเสพทรงห้องทรง ทั่วเขตทรงขอเพิ่มสมภาร ให้ลูกหลานสำลานซอยซื้อ โอ้เฮา พบเสืองเฮา โอ้เฮา พบเสืองเฮาโอ้ ขอเชิญชวนท่องเที่ยวชมเมืองพนมไพร แสงสีวิไลดังเทพไทยมาสร้างคุณแต่ ทองแดงคำงามเรื่องรองส่องแสงดุลสวรรค์วิมานจำแลงอย่าได้ในเนงเชิญทัศนา สักการะขอพรองค์บวรพระธาตุคุ้มใจ เบิ่งบุญบั้งไฟเบิ่งผ้าไหมมัดมีงามตา เที่ยวหาดทรายขาวกินข้าวคุณสาวรสแซ่บแค่นา ต้มย สูงใหญ่เสียดฟ้าข้างสาที่ลิงเห็นแล้วสะอ่อน อ่อนซ้อนเมืองแสนล้านสางอ่อนซ้อนเมืองแสนล้านสางบ่จืดบ่จางบ่ไล่ล้างตาปล่อยทินโสภาพัฒนาบ่น้อย บ่น้อยโอ้ยบ่น้อยบ่น้อยคอยเจ้าแม่นตามานี่แหละเขาว่าเมืองพนมไพรบ่ไกลบ่ไกลให้มาแวจังหน่อยหมู่เฮายังพออยู่เด้อทางอยู่เด้อทาง
มาเอาบุญบังไฟกินข้าวปุ้นเต้าน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
บุญบ้านเฮามันก็ต้องยิ่งใหญ่ ขาดบ่ได้ยาแค่ไปไทยมา คือขนมเส้นหรือข้าวปุ้นเพิ่นว่า งานบุญผาเวทเมืองร้อยเอ็ดคนสาใจใจเชิญมา กินข้าวปุ้นบุญบ้านเฮา ไอ้สิพาไปกินข้าวปุ้นบ้านไอ้ คอยและเจ้าเด้อคอยและเจ้างานบุญบ้านเฮาหาข้าวปุ้นมาแต่เก่าขั้นตอนแรกให้นำมาเด้อข่าวข่าวงามของยองใยเม็ดเขา
หมุน ขาวจนปูนเอาแป้งมามา ผ่านการเวลาให้พากันตั้งเตา ฟังเด้อเจ้าตั้งหม้อเฮาให้หอนฝน คอยหยอดหยดนอเส้นข้าวปุ้นขาวจนพูน
จับเป็นให้เป็นตี มันยังเหลือหนึ่งเด้ ไอ้วัดขาดน้ำยา
ขาดผงชูรส
แม่นบ่ ขาดบ่ได้คือของส่วนน้ำยากะทิน้ำยาปลาเฮ็ดขึ้นมาหอมหวนพอเบิดแล้วมาเด้อคอยสิสวนตั้งขบวนแห่แหงไปวันบ้านเฮาจาก ยิ่งใหญ่ บัดนี้เฮ็ดข้าวปุ้นแล้วเฮาไปเอาบุญพระเวทกันเนาะบัดนี้เนาะ
เอาไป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 นี่พระพี่พระน้องไปทั้งเทศมหาชาติกันเด้อค่ะเด้อ บัดนี้พุ่มด้วยผ่าแห่แหนมาผ่องรำทั้งนั่งรำขบวนก่อนโฮมถอนแห่มาทั้งหัวพุ่มสามากองทัพทหารพล จัดขบวนตามข้างล่างบ่อให้หมองบงบานหีบอีสานกินขบุญบุญพเวทร้อยเอ็ดเก่าเฮายังคงสืบสานรักษาไว้ต่อมาเซิร์เด้อเซิร์พอลูกแม่ป่าเอาอาให้มาห่วง กินขบุญบุญพเวทเมืองร้อยเอ็ดบ้านเฮานี้เชิญพี่น้องทัศนาสาแล้ว
เซินเด้อเจ้าบุพเวทปะเนาเซินเจ้ามาแวเซินมาเที่ยวตะแม่ของเขางดงามสมงามบาน11ประตูเรื่องเนื้องานบุญเดือนสี่เด้อเจ้าเฮาหากรยินดีท้องถิ่นช่วยพี่น้องยนยิ้มกินข้าวปุ้น บุญพเว เมืองลอยเอ็ดเด้อเจ้า พลาลน แม่นบุญหลายละเด้อยายเอ้ย นาง
หอดบ่อนจางจานจากไปขอเสียกูไปจำต้องไปไกล แฟนละแฟนจ้าแฟนจ๋า แฟนละแฟนจ้าแฟนจ๋าหากแฟนว่ามีงานหน้าคงได้หวนมาพอกัน มองเข็มนาฬิกา จนก็มาหมดเวลาเสียงาน ใจละใจเอ้ยใจหวาน ใจละใจเอ้ยใจหวานคิดฮอดรักทุกท่านอย่าได้ลืมกันเลยเที่ยว อย่าลืมกันเด้อ ป้าเอ๋ยเพิ่นว่าป้าห้องลายไปตามน้อยมันสากร เข็มทองสีได้ก่อนนอกจากแล้วสีได้ก่อนนอกจากแล้วดอกเด้อแก้วมอมพี่สาย เอ้ยไอ้ให้มาลำแลนี้กรรมการสั่งยิ่งให้คะนิ่งแน่เด้อทาน ศิลพักลาหามไปส่องแสงสีลาลาเด้อเวทีที่ได้มาหมอลำรอย เนื้อพออย่ามองมาเมื่อเห็นอยู่ใส่ก็ให้เออกินข้าวหอมเท้ากินปลาหอมหอเด้อควันตาอย่าไล่ลืมลูกหลาน บ้านนาระยะหักคือจังดวงตาแทนปานดวงใจ น้องจะไปสู่แทนทองทองใจ จงสุขีโชคดีมีให้ถูกหวยรวยไว้ได้รางวัลลอตเตอรี่
พี่น้องเอ๋ยพ่อมาถึงบทมวนพ่อสมควรที่เอิญสั่งขอให้สมสมหวังฟังลูกหลานแอวหลอกกล่อมพี่น้องให้มวลยินการแสดงสุดสิ้นขอฝากมิตรไมตรีพนมไพร FC ที่ก่อหน้ามนทานส่งท่านพลาอยู่บุญสู้คำน้องพีขอให้บุญบารมีพระมหาธาตุเจ้าปกเก้าอยู่สุวรรณสำหรับมือนี้พวกเราพนมไพร FC ขอกล่าวคำว่าฮักตลอดคิดฮอดเสมอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เสียงตบมือให้กับทีมงานพนมไพร FC นะครับ ซึ่งมีขบวนฟ้อนนางรำ 40 คนด้วยกันนะครับ โดยผู้ฝึกสอนท่ารำจากบ้านนาตยะมหาสารคามนะครับ ให้บอกเมืองอีสานเศร้าอย่าจูงแขนขึ้นมาเบิ่งดิ เสียงพิณเสียงแค้นเสียงกลองยาวยังบลึงตึงตังเศร้าอยู่วางใดพี่น้อง ผู้ใดอยากฟ้อนก็ฟ้อนเด้อ ผู้ใดอยากบวนก็บวนเด้อ สำหรับบั้งไฟเอสวยงามนะครับของกระบวนบั้งไฟ FC พนมไพร FC นะครับ
เป็นขนาดบั้งไฟความสูง
เป็นขนาดบั้งไฟ
5 เมตรนะครับยาว 26 เมตร ความกว้าง 4 เมตร 50 นะครับนายช่างผู้ออกแบบและควบคุมการเอหรือตกแต่ง นาย ครุฑนะครับภูมิแสนโนนะครับ อยู่บ้านทรายขาวนะครับตำบลนาเมืองอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นลายสับแล้วก็ลายสกรีนนะครับ ลวดลายของบั้งไฟแต่ละส่วนนี่ด้านหน้านะครับประกอบไปด้วย ลายคาน2ชั้น มีบั้งไฟความยาว 7 เมตร ส่วนกลางนะครับประกอบไปด้วยปราสาท5หลังมี9ยอดนะครับเป็นวิมานทิพย์ของพญาแถน ส่วนท้ายจะเป็นลายกระหนก3ชั้น เรียกว่ากระหนกท้ายเกินนะครับ ซึ่งประวัติการประกวด ชนะเลิศงานบุญบั้งไฟ พุเตยอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ปี 2568 ชนะเลิศงานบุญบั้งไฟยโสธร ปี 2567 และชนะเลิศงานบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรปี 2567 ปีกายเด็ดที่หนึ่งพี่น้องพนมไพร FC ร่วมกับ งานประเพณีบุญไฟของพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรของเราทุกปีนะครับเสียงตบมือให้กับทีมงานพนมไพร FC อีกครั้งหนึ่งนะครับ